นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ ห้าสิบ การถ่ายทอด เกณฑ์แรงงานเกณฑ์ทหารปีแล้วปีเล่าสร้างสิ่งก่อสร้างมากมายหรูหราฟุ่มเฟือย ว่ากันว่าในตอนที่จักรพรรดิองค์นี้ยังมีชีวิตอยู่ ชายทุกคนในจักรวรรดิที่อายุเกิน สิบหก ถูกเกณฑ์ทหาร และพระองค์ยังสร้างวังขนาดมหึมาที่ไม่เคยมีใครเห็นหรือได้ยินมาก่อนในเมืองหลวง นอกจากนี้พระองค์ยังทุ่มเทกับการสงครามวางกำลังทหารรวมกว่าล้านนายที่ป้อมไฮแลนด์ฟราเมลแลนด์เทือกเขาอูชตาราฟและเทือกเขาคาแลนด์บีบให้ราชสำนักฟ้าทางตะวันออกต้องถอยร่นไปถึงที่ราบจูซิง ไม่เพียงทำให้ประชาชนหวาดกลัวแต่ยังทำให้ประเทศศัตรูเกรงกลัว กดทับยุคสมัยราวกับดวงอาทิตย์สีดำ เมื่อได้ยินฉายานี้ฮีเลียนเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นเขาถอนหายใจเบาๆ เขาไม่ใช่ราชาดำและไม่ใช่ทรราช แต่นั่นไม่สำคัญ อัศวินชราข้ามประเด็นนี้ไปพูดอย่างสงบ โดยสรุปหน่วยสำรวจของจักรวรรดิค้นพบว่าในทะเลใต้มีซากอารยธรรมยุคก่อน และภารกิจดั้งเดิมของท่าแฮร์ริสัน คือเป็นฐานหน้าในการพัฒนาแหล่งซากอารยธรรม แต่เพราะพบซากอารยธรรมในพื้นที่อื่นด้วย และพัฒนาได้สะดวกกว่าส่วนมณฑลเทือกเขาใต้ยังดิบเถื่อน พัฒนายากชนพื้นเมืองก็จัดการยากดังนั้นท่าแฮร์ริสันที่สร้างก่อนกลับพัฒนาช้า โชคดีที่จักรวรรดิไม่เคยลืม จึงยังขนส่งทรัพยากรมาให้ท่าแฮร์ริสันตลอด ทำให้รักษาสถานการณ์ให้มั่นคงได้ พูดถึงตรงนี้สีหน้าของฮีเลียดดูขมขื่นหากไม่ใช่เพราะสายตาของเอียนดีขึ้นหลังปลุกลิขิตเวท จนมองเห็นได้แม้ในแสงน้อยยามฝนตก คงไม่มีทางสังเกตเห็น เขาพูดเบาๆ แต่หลังจากนั้นเกิดจลาจลแห่งจันทราทมิฬจักรพรรดิองค์ก่อนสวรรคตราชทายาทที่กำหนดไว้ก็ตายด้วยการลอบสังหาร เหลือโอรสสามองค์และธิดาหนึ่งองค์แย่งชิงบัลลังก์ จักรวรรดิเกือบเกิดกลางเมืองเมื่อสงบลงและจักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ จักรวรรดิก็บอบช้ำดินแดนบุกเบิกทั้งหมดถูกลดขนาด รวมทั้งท่าแฮร์ริสันการสนับสนุนทรัพยากรให้เมืองชายแดนทั้งหมดถูกตัดขาด จนกระทั่งเร็วๆนี้การสนับสนุนจากจักรวรรดิจึงเริ่มฟื้นคืน แต่ไม่ใช่เพื่อพัฒนาแหล่งซากอารยธรรม แต่เพราะต้องการค้าขายกับคานามอและหน้าผาเสียงวาน ถ้าแฮร์ริสันสามารถเป็นจุดเชื่อมต่อ เปิดเส้นทางการค้าใหม่ ฟังถึงตรงนี้เอียนก็เข้าใจบ้างแล้ว ดูเหมือนนะว่าอาจารย์ฮีเลียดอาจเป็นฝ่ายที่แพ้ในการรัฐประหารแห่งจันทราทมิฬครั้งนั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนักความสนใจของเขาอยู่ที่คำสำคัญอีกคำ ยุคก่อน เอียนทวนคำนี้อย่างจริงจังเขาจ้องอัศวินชรา ซากอารยธรรมยุคก่อน อาจารย์นั่นคืออะไร อย่างไร แต่ฮีเลียดกลับแปลกใจ เจ้าไม่เคยอ่านหนังสือประวัติศาสตร์หรือ แต่ไม่นานเขาก็เข้าใจ ก็จริงการศึกษาทั่วถึงดำรงอยู่แค่ สามสิบ ปี ก็ถูกยกเลิกหลังจลาจลแห่งจันทราทมิฬ เจ้าพลาดยุคที่ดีไป ยื่นมือออกไปตบไหล่เด็กชายด้วยความเห็นใจฮีเลียดอธิบายสั้นๆ โลกนี้เคยเผชิญภัยพิบัติเหนือธรรมชาติครั้งหนึ่ง นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าอาจเป็นอุกกาบาตขนาดมหึมาตกจากฟ้า ภัยพิบัตินั้นทำลายยุคก่อนทั้งหมด ทำลายอารยธรรมโบราณทั้งหมดจนสิ้น ยุคที่มีอยู่แต่ในตำนานนั้นจึงสูญสิ้น พวกเราล้วนเป็นลูกหลานบรรพบุรุษที่รอดชีวิต สืบเชื้อสายใหม่บนผืนดินหลังภัยพิบัติ และในฟ้าดินมักพบร่องรอยเล็กๆน้อยๆที่ยุคก่อนทิ้งไว้เสมอส่วนที่ใหญ่และสมบูรณ์กว่าเรียกว่าซากอารยธรรม ซากอารยธรรมส่วนใหญ่อันตรายมาก และมีโอกาสสูงที่จะเปลี่ยนเป็นเขาวงกตซึ่งเป็นระบบนิเวศที่สะสมพลังลิขิตเวทจำนวนมาก เป็นรังขนาดมหึมาที่มีสัตว์เหนือธรรมชาติล้อมรอบ เงยหน้าขึ้นมองออกนอกหน้าต่างฮีเลียดจ้องสายฟ้าที่ฟาดผ่านท้องฟ้า ปรากฏการณ์ประหลาดเหล่านี้พายุฟ้าผ่าและฝนกระหน่ำล้วนเป็นลางบอกเหตุว่าเขาวงกตขนาดใหญ่กำลังจะกำเนิด ตอนนี้เป็นเพียงช่วงตกตะกอนต้องรออีก เจ็ดแปด ปีหรือสิบกว่าปีจึงจะสมบูรณ์ แต่แม้แต่ช่วงตกตะกอนก็ทำให้สัตว์เหนือธรรมชาติเพิ่มจำนวนมาก สภาพอากาศแปรปรวน ตามที่ข้าคาดเดาวิกฤตที่ท่าแฮร์ริสันกำลังจะเผชิญ คงเกี่ยวข้องกับเขาวงกตที่ยังไม่สมบูรณ์ แกนของเขาวงกตที่กำลังจะสมบูรณ์จะดึงดูดสัตว์ป่า สัตว์เหนือธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตผิดธรรมชาติจากทะเลและแผ่นดินทุกทิศทางให้มารวมตัวกัน จริงๆแล้วแค่นี้ยังพอรับมือได้เพราะสัตว์เหนือธรรมชาติมีสมอง และรักชีวิตถ้าไม่บ้าคลั่งพวกมันจะไม่มาโจมตีเมืองมนุษย์แน่นอน แต่ถ้าชนพื้นเมืองต้องการใช้พลังของฝูงสัตว์ป่า หรือแย่กว่านั้นวางแผนจะใช้พลังของเขาวงกตถ้าแฮร์ริสันก็อันตรายจริงๆ สายหน้าเบาๆสายตาของฮีเลียเต็มไปด้วยความกังวล เขาไม่ได้เล่าความจริงทั้งหมดแต่สถานการณ์ภายนอกเป็นเช่นนี้ ซากอารยธรรมนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะใช้ตามใจชอบได้ ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว ลุกขึ้นยืนฮีเลียดพูดอย่างสงบ ครั้งนี้ข้ากลับมาแค่ดูสถานการณ์ของเจ้า เดี๋ยวข้าต้องออกทะเลอีกรอบคงกลับมาก่อนรุ่งสาง ไม่ว่าสถานการณ์จะพัฒนาอย่างไร การรักษาพลังให้สมบูรณ์ฝึกฝนให้ราบรื่นคือสิ่งสำคัญที่สุด ปกติแล้วเอียนจะเชื่อฟังคำสั่งของฮีเลียสเสมอ แต่ครั้งนี้เด็กชายกลับส่ายหน้าเบาๆ ตอนนี้น่ะ เขาพูด ข้าคงนอนไม่หลับ หืม ฮีเลียสมองเด็กชายอย่างสงสัย เขาไม่คิดว่าเอียนจะนอนไม่หลับ หรือกลัวจนนอนไม่ได้ เด็กที่เรียนรู้วิธีหายใจได้ในคืนเดียว จะอ่อนแอขนาดนั้นได้อย่างไร อัศวินชราพิจารณาสภาพเด็กชายอย่างจริงจัง แล้วเบิกตากว้าง เดี๋ยวก่อน ต้นกำเนิดเสมือนของเจ้าคึกคักมาก เขานึกถึงความเป็นไปได้หนึ่งอดตะลึงไม่ได้ เจ้าน่าจะเข้าใจโครงสร้างต้นกำเนิดจนทะลุปรุโปร่ง สามารถขับเคลื่อนต้นกำเนิดได้ตามปกติแล้วสินะ การขับเคลื่อนต้นกำเนิดเสมือนได้ตามปกติ แสดงว่าศิษย์ฝึกหัดผู้ยกระดับเข้าสู่ขั้นพื้นฐานแล้ว สามารถเริ่มลองรวบรวมต้นกำเนิดแท้ได้ โดยทั่วไปผู้มีพรสวรรค์จะทำได้ภายในหนึ่งเดือน ส่วนอัจฉริยะจะลองรวบรวมได้ภายในหนึ่งหรือสองสัปดาห์ แต่ตอนนี้นับจากเอียนเริ่มเส้นทางการยกระดับจนถึงตอนนี้ เพียงสามวัน ฮีเลียสสังเกตอย่างจริงจังในใจกลับเข้าใจบ้างแล้ว ไม่แปลกที่เอียนจะนอนไม่หลับ พลังที่ต้นกำเนิดที่ทำงานอยู่ให้มา เด็กจะใช้หมดได้อย่างไร แม้แต่ผู้ชายโตเต็มวัยยังไม่นอนสามวันสามคืนเป็นเรื่องปกติ ส่วนสีหน้าไม่อยากเชื่อของฮีเลียดเอียนพยักหน้าอย่างจริงจังใช่ขอรับข้าเข้าใจโครงสร้างต้นกำเนิดแล้วแม้จะยังรวบรวมต้นกำเนิดแท้ไม่ได้เพราะพลังต้นกำเนิดไม่พอแต่ข้าได้แก้ไขโครงสร้างต้นกำเนิดเสมือนบางส่วนทำให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น บ้าบอครั้งนี้ไม่รอให้เอียนพูดจบฮีเลียดก็เสียงดังขึ้นดูเสียงแข็งแก้ไขโครงสร้างต้นกำเนิดเอง อันตรายเกินไปเจ้าทำแบบนั้นได้อย่างไรต้นกำเนิดคือแหล่งกำเนิดชีวิตของผู้ยกระดับสิ่งที่ต้องการไม่ใช่ประสิทธิภาพแต่เป็นความมั่นคงและความสงบ โครงสร้างต้นกำเนิดที่ข้าคัดสรรให้เจ้าแม้จะไม่มีประสิทธิภาพสูงสุดแต่เป็นโครงสร้างที่ปลอดภัยและมั่นคงที่สุดเมื่อเทียบกันเจ้าแก้ไขตามใจ พูดไม่ทันจบฮีเลียดก็ก้าวยาวไม้ยมกมาข้างหน้าเขายกมือขวาที่มีกระแสความร้อนแรงก็โดนงบนอกของเอียน โครงสร้างต้นกำเนิดที่มีประสิทธิภาพสูงแน่นอนว่าเขาก็รู้แต่สำหรับเด็กแปดขวบจะเร็วไปทำไม แค่ไม่มีข้อผิดพลาดเอียนได้เปรียบคนอื่น หกเจ็ด ปีในเวลาฝึกฝนก็พอจะทำให้เขาได้เปรียบมากแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นโครงสร้างต้นกำเนิดก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้ในภายหลังทุกครั้งที่ผู้ยกระดับไต่บันไดสวรรค์ก้าวสู่ระดับใหม่จะมีโอกาสหนึ่งครั้งในการปรับปรุงโครงสร้างต้นกำเนิดของตนด้วยพรสวรรค์ของเอียนค่อยเปลี่ยนตอนนั้นก็ไม่สายเลย ศิษย์ฉลาดเกินไปก็มีข้อเสียอย่างน้อยศิษย์ที่โง่กว่าหน่อยจะเชื่อฟังสบายใจไม่ทำอะไรอันตรายแบบนี้ ถอนหายใจฮีเลียดพยายามใช้ลิขิตเวทรับรู้สภาพการทำงานของต้นกำเนิดเสมือนในร่างเอียนเขาตัดสินใจแล้วว่าแม้จะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยเขาก็จะสลายต้นกำเนิดเสมือนในร่างเอียนทันทีรอหนึ่งเดือนให้พักฟื้นแล้วค่อยให้ใหม่ เขาไม่มีศิษย์และลูกศิษย์คนอื่นแล้วอัศวินชราจะไม่ยอมให้ผู้สืบทอดคนสุดท้ายของตนเกิดข้อผิดพลาดใดๆจากอุบัติเหตุขั้นต่ำสุดเช่นนี้ แต่ว่านี่ในวินาทีที่ตรวจพบสภาพต้นกำเนิดเสมือนของเอียนฮีเลียดขมวดคิ้วแน่นแต่สีหน้ากลับประหลาดมากเป็นไปได้อย่างไร เขาตะลึงพบว่าในตอนนี้การทำงานของต้นกำเนิดเสมือนในร่างเอียนสมบูรณ์แบบความเร็วสูงมากและโครงสร้างทั้งหมดหลังการปรับปรุงกลับมีความงามแบบเครื่องจักรที่เรียบง่าย ดูตอนนี้ต้นกำเนิดเสมือนในร่างเอียนที่เรียกว่าเป็นหัวใจเสมือนก็ไม่เชิงน่าจะเรียกว่าเครื่องยนต์เสมือนมากกว่าตอนนี้กำลังใช้แรงเต้นของหัวใจและการหายใจอย่างต่อเนื่องดูดซับพลังต้นกำเนิดที่กระจัดกระจายในร่างเอียนอย่างรวดเร็วรวมเป็นผลึกพลังต้นกำเนิดคุณภาพสูงสะสมไว้ในร่างรอการสร้างและปลดปล่อยในอนาคต อัจฉริยะอัศวินชราอดพึมพำไม่ได้ผู้ถูกเลือกนี่คือผู้ถูกเลือกหรือ สำหรับศิษย์ฝึกหัดที่ยังไม่ได้ก้าวสู่เส้นทางการยกระดับอย่างแท้จริงนี่คือโครงสร้างต้นกำเนิดระดับสูงสุดสมบูรณ์แบบแล้ว ไม่ถูกแม้แต่ผู้ถูกเลือกที่เกิดมาพร้อมความรู้ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำได้ขนาดนี้ อาจารย์นี่เป็นข่าวดีไม่ใช่หรือได้ยินเสียงเอียนที่แฝงรอยยิ้มฮีเลียดมองใบหน้าศิษย์ของตน เด็กชายผมขาวยิ้มน้อยๆราวกับเทพธิดาที่ก้าวออกมาจากหนังสือนิทานชั่วขณะหนึ่งถึงกับทำให้เขางงงวยไม่แน่ใจว่าตนอยู่ในภาพลวงหรือไม่ แต่เขาก็รู้สึกตัวเร็วฮีเลียสจ้องมองเอียนลึกๆ ความหวัง เขาพึมพำในใจ กี่ปีแล้วในที่สุดก็ได้เห็น ฮึเงียบไปครู่หนึ่งแล้วยิ้มมุมปากอัศวินผมเทาผู้นี้สายตาเปลี่ยนจากซับซ้อนเป็นคมกริบในทันที เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยฮีเลียสจ้องเอียนทำให้อีกฝ่ายสะดุ้งทั้งตัวพลางพูดเสียงทุ้มข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไปจริงๆศิษย์ของข้า น้ำเสียงของเขาจริงจังอย่างไม่เคยมีมาก่อนจนได้ยินความมุ่งมั่นแน่วแน่เมื่อเจ้าทำได้เกินจินตนาการของข้าข้าก็ไม่อาจฝึกเจ้าตามความคิดเดิมตามวิธีฝึกอัจฉริยะทั่วไปอีกต่อไป ตอนนี้ยังไม่ใช่ขีดจำกัดของเจ้าแน่รอดูเถอะเอียนน้อยอย่าคิดว่าแค่นี้คือจบ อัศวินชราเอามือขวากลับเขาไขว้มือไว้ด้านหลังพูดอย่างเข้มงวดตอนนี้เจ้าไปนอนก่อน พรุ่งนี้เริ่มชะลอกระบวนการรวบรวมต้นกำเนิดในขณะเดียวกันจะเพิ่มปริมาณการฝึกเป็นสองเท่าและจะเริ่มวิชาความรู้ด้วยข้าจะสอนเจ้าเองตั้งแต่ความรู้เรื่องการยกระดับไปจนถึงประวัติศาสตร์ทั่วไปจากประสบการณ์ไปจนถึงการปฏิบัติจริงข้าจะถ่ายทอดบทสรุปและประสบการณ์ทั้งหมดของข้าให้เจ้า รอจนเจ้ามีความรู้เรื่องการยกระดับเทียบเท่าอัศวินทั่วไปเจ้าถึงจะได้รวบรวมต้นกำเนิดภายใต้การดูแลของข้า เชื่อข้าเถอะเจ้าทำได้ดีกว่านี้แน่นอน หารอยยิ้มบนหน้าเอี้ยนแข็งค้างทันทีเผชิญกับสีหน้าจริงจังเคร่งขรึมของฮีเลียดและความกดดันที่แผ่ออกมาเล็กน้อยเขาพลันพบว่าการแสดงตัวว่าเป็นอัจฉริยะเกินไปดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องดีเสียทีเดียว ข้าข้าแสดงออกมากเกินไปหรือเปล่าจบบทหากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิดอ่านแปลกๆสามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับเพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน